พายุลูกที่1ลูกที่2นำมาก่อนพุ่งเป้าเข้าไทยตรงๆจับตาน้ำท่วมน้ำหลากจนถึงต้นเดือนกันยายน 2564 แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเที่ยงของวันพฤหัสบดีที่ 19 สิงหาคม 2564 เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่มีฝนตกฟ้าคะนองกันไหมบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมรายงานสถานการณ์รายงานข่าวกันเข้ามาใต้คลิปกันได้เลยนะครับซึ่งนะครับจากที่แอดมินได้คาดการณ์ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับว่าจะมีฝนเคลื่อนที่เข้ามาสู่บริเวณภาคอีสานก็มีกลุ่มฝนเคลื่อนที่เข้ามานะครับเมื่อคืนนี้บริเวณภาคอีสานทางตอนบนในบางพื้นที่รวมถึงนะครับบริเวณภาคอีสานทางตอนล่างในบางพื้นที่ส่วนภาคอีสานทางตอนกลางนะครับเมื่อคืนนี้ฝนยังน้อยนะครับผมและนะครับในวันนี้แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศพยากรณ์เส้นทางของพายุที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยทั้ง2ลูกก่อนนะครับรวมถึงการคาดการณ์พยากรณ์อากาศประจำวันพยากรณ์อากาศจากโมเดล ECMWF ประจำวันรวมถึงการพยากรณ์อากาศ 10 วันล่วงหน้านะครับโดยในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและทะเลอ่าวไทยในขณะที่บริเวณภาคใต้ทางตอนล่างยังคงมีฝนตกหนักในบางแห่งเนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมชายฝั่งประเทศมาเลเซีย พยากรณ์อากาศภาคเหนือฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่เน้นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านและตากภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ส่วนมากเน้นหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่เน้นอุทัยธานีลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่เน้นระยองจันทบุรีและตราดบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณกระบี่ตรังและสตูลบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ส่วนมากตกในช่วงบ่ายจนถึงค่ำต่อไปนะครับจะเป็นการคาดการณ์ฝนจากโมเดล ECMWF คาดหมายสภาพอากาศในระยะกลาง10 วันล่วงหน้า 19 ถึง 29 สิงหาคม 2564 ดังนี้ 19-22 สิงหาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังปานกลาง ประกอบกับร่องมรสุมพัดผ่านเมียนมา ลาว เวียดนามทางตอนบนทำให้จะเริ่มมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น ประกอบกับจะเริ่มมีลมตะวันออกพัดสอบเข้ามาทางบริเวณภาคอีสานนะครับทำให้มีฝนตกเพิ่มมากขึ้น ลักษณะของการกระจายตัวของกลุ่มฝน และปริมาณของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น 40-60% นะครับ หลังจากนั้น 23-28 สิงหาคม 2564 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้น หลังจากนั้น 23-29 สิงหาคม 2564 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานทางตอนบนทำให้ทุกภาคมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น 60-80% นอกจากนั้นแล้วนะครับจะมีการก่อตัวของพายุบริเวณทะเลจีนใต้และบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกใกล้กับบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ประมาณ 1-2 ลูกก่อนนะครับซึ่งอาจจะมีผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยในอนาคต โดยสรุปนะครับในวันนี้ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องและจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในทุกภาคโดยจะเริ่มจากบริเวณภาคอีสานก่อนขอให้ระมัดระวังในเรื่องของปริมาณฝนตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในช่วงวันที่ 23 จนถึง 28 สิงหาคม 2564 อันหนึ่งนะครับขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลยังจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับแอดมินนำมาเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรร่วมวางแผนในการทำเกษตรกรรมทำนาทำสวนทำไร่หรือผู้ที่วางแผนจะเดินทางในระยะเวลา10 วันล่วงหน้าที่จะถึงนี้นะครับต่อไปจะเป็นภารกิจการติดตามเส้นทางของพายุ2ลูกที่จะมีผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยโดยพายุลูกแรกจะเริ่มมีการก่อตัวขึ้นในช่วงประมาณวันที่ 29 สิงหาคม 2564 และจะเริ่มมีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยโดยตรงในช่วงวันที่ 30 สิงหาคม 2564 โดยจะเคลื่อนตัวจากบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่างเคลื่อนตัวขึ้นมาบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางและบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบนมุ่งหน้าบริเวณเวียดนามทางตอนบนลาวทางตอนบนและเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนและจะสลายตัวบริเวณภาคเหนือทางตอนบนนะครับ ส่วนพายุลูกที่2จะเริ่มมีการก่อตัวในช่วงวันที่ 31 สิงหาคม 2564 บริเวณด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์มุ่งหน้าบริเวณฟิลิปปินส์ทางตอนกลางและเคลื่อนตัวลงบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง ส่วนผลกระทบจะมีบริเวณพื้นที่ไหนบ้าง ขอให้จับตาดูกันต่อไปนะครับ แอดมินจะนำข้อมูลข่าวสารมารายงานให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบเป็นระยะระยะนะครับ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง ขอให้ติดตามชมกันนะครับในช่วงเที่ยง และในช่วงเย็นของทุกวันนะครับผม ส่วนนะครับในด้านของโมเดล ECMWF Windy.com ได้โชว์ให้มีพายุก่อตัวแล้วนะครับในขณะนี้ รวมถึงจากโมเดล GFS Windy.com ก็มีการโชว์ขึ้นแล้วนะครับว่าจะมีพายุก่อตัวขึ้นจริง และจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยนะครับประมาณ 2 ลูก ขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลเรื่อยๆนะครับผมต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล ECMWF Windy.com โหมดฝนฟ้าผ่า โดยเริ่มตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกา 19 สิงหาคม 2564 โดยกลุ่มฝนปานกลางถึงหนัก จะเน้นบริเวณภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนล่าง นอกนั้นนะครับบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงบริเวณภาคใต้ จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อย ต่อไปนะครับเวลาประมาณ 15 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนจะเริ่มมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น ทั้งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงบริเวณภาคใต้ โดยจะเน้นบริเวณภาคใต้ทางตอนล่าง จะเน้นเป็นกลุ่มฝนปานกลางจนถึงหนัก หลังจากนั้น 18 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนจะลดลง แต่ก็ยังจะมีตกที่บริเวณภาคเหนือฝั่งตะวันตก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนล่าง ต่อไป 21 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนจะลดลงบริเวณประเทศไทย แต่ก็ยังจะมีตกในบางจุดบางพื้นที่นะครับ แต่จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อย บางพื้นที่ก็จะมีตกข้ามคืนได้นะครับ แต่เป็นส่วนน้อยในคืนนี้ ส่วนในด้านของการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า กลุ่มฝนในวันนี้ กลุ่มฝนเล็กน้อยจะเน้นบริเวณภาคเหนือ กลุ่มฝนปานกลางถึงหนัก จะเน้นบริเวณภาคอีสาน รวมถึงบริเวณภาคตะวันออก และบริเวณภาคใต้ทางตอนล่าง ขอให้เตรียมตัวรับมือกันไว้ด้วยนะครับในวันนี้
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ